เข้าสู่วันที่ 16 แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 18 มกราคม 2023 นะฮะ ก็ ปากพังงาบพังงาบอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่วันที่ 13 แล้วนะฮะ วันนี้ที่ 16 แล้วนะฮะ นับจากวันแรก ที่ป่วยนะครับ นี่ครับ หางแบบ ขาดลุ่ยแล้ว สี เหมือนสีหางเข้มขึ้นนะ ก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน ปกติสีซีดลงเรื่อยๆนะฮะ แต่ไม่มีแรงว่ายแล้วนะครับ ให้อาหารก็กินไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีแรงว่ายมาหาอาหารเหมือนแบบแค่ขยับหัวขึ้นมาหายใจปุ๊บ แล้วก็ลงไป นอนท่านี้นะฮะ นี่นะครับ ปากขยับอยู่ 16 วันแล้วครับที่ป่วย ให้ออกซิเจนกันแล้วนะฮะ ไม่รู้ทำอะไรแล้วนะครับ จะ เอาใบหูกวางแชร์มาจาก บ่อบัวจากตัวอื่นก็ ไม่น่าจะช่วยนะฮะ ก็ดูอาการไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะจากไปเมื่อไหร่ ถือว่าอึดมากเลยนะครับ เจ้าหนูตัวนี้นะฮะ เป็นลูกคอกแรกของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผมซื้อมานะฮะ เป็นหางเหลืองลายจุดดำก็ ตอนสมบูรณ์แบบค่อนข้างสวยอยู่นะครับ อ่ะ 16 วันสู้กันต่อไปนะ ให้อาหารก็กินไม่ได้ ไม่รู้จะทำไงละ